คลิปนี้จะทำขึ้นเพื่อความบันเทิงเท่านั้น เด็กที่มีอายุต่ำกว่า 18 ปีควรได้รับคำแนะนำ
สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องของอัศวินนักปั่นนะวันนี้อยู่ที่เกมใหม่เช่นเคยอีกหนึ่งเกมนะกับเกมที่มีชื่อว่า Wild Coaster นะเป็นเกมแบบรถไฟเหาะนะเป็นธีมแบบสวนสนุกนะภาพก็ดูน่ารักสวยงามนะกับเงินทุน 1,000 บาทวันนี้นะครับจะทำกำไรได้หรือเปล่าต้องมาดูกันในเกมเลยนะพร้อมแล้วลุยครับ ดูเพื่อความบันเทิงเพื่อความสนุกสนานเท่านั้นไม่แนะนำให้ทำตามนะครับ โอ้เบ็ดน่ารักน่ารักมากเลย อ้อมีคูณให้ด้วยครับ เหมาะนะเนี่ย โอ้เห็นแล้วหิวเลยไอ้ฮอทดอกเนี่ย <laughs> สวยครับ อุ้ยเต็มกระดานทุกคน217โอ้ยขึ้น mega win ด้วยลืมไปว่า bet 5 บาทนะ อ้าววายมาไม่ได้อะไร <laughs> เพราะมันไม่มีตัวเชื่อมให้เลยโอ้โห น่าเสียดาย ไปครับ เออสวย โบนัสค่อนข้างเยอะนะระหว่างเกมเนี่ย แต่ว่าเหมือนจะได้น้อยๆอยู่นะ แต่ต้องรอดูครับเพราะเกมที่โบนัสน้อยๆอย่างเงี้ยส่วนใหญ่ free game เนี่ยแตกแบบอลังการแต่มาดูกันว่าวันนี้ผมจะได้ free game หรือเปล่านะต้องรอลุ้นกันดูนะครับ อุ้ยเต็มกระดานอีกแล้วทุกคน อ้าวได้วายครับ เออค่อยๆเก็บไป บิ๊กวินมาบ่อยเหมือนกันนะเนี่ย เดี๋ยวผมเพิ่มเบ็ดไปเลยดีกว่านะ10 บาทไปเลยนะ เพราะรู้สึกว่า มันจะไม่ไปไหนมาไหนเลย <laughs> โอ้โหเป็นรถไฟเหาะด้วย สวยครับ 368นี่ค่อยๆเก็บไปนะตอนนี้กำไรมา700แล้วนะอ้าวลุ้นครับ scatter จะมาหรือเปล่าขอ แถวสุดท้ายแล้ววืบลงมาไม่มาซะงั้น อ้าวฮอทดอกครับ น่ากินเชียว อ้าวมาเรื่อยๆเลยนะ ตอนนี้เริ่มกำไรแล้วนะเริ่มมาแบบกำไรแล้ว สวยครับคิวมาแน่นอน โอ้โหอัดเข้าไปเต็มๆ โอ้ big win มาบ่อยมากทุกคน288โอเคเดี๋ยวเราเพิ่ม bet ไปเลยแล้วกัน ตอนนี้กำไร 1,000 แล้วนะ เจไม่มาแถวที่3โอ้โหสัญลักษณ์ใหญ่ซะด้วยโอ้ยเต็มกระดานอีกแล้วทุกคนฟาดเข้าไปโอ้โหฟาดเข้าไปอีก 7K ไหลไป ไหลยาวครับผม โอ้โห คูณ8เลยนะเมื่อกี้ จบไปที่ 1,000 ครับ โอ้ยน่าสนใจมากเกมนี้ อ้าว10มาครับ อ้าวมาอีกครับ โอ้โห ดอกสุดท้ายนี่แบบตาตึงใจมาก 1,800 บวกมาอีกแล้ว 1,900 ตอนนี้ 4,000 แล้วนะทุกคนเงินทุนแค่ 1,000 เดียวตอนนี้มีกำไรอยู่ 3,800 นะเพราะฉะนั้นผมอัดเบ็ดได้นะ สวยครับคูณ2คูณ3คูณ4คูณ5โอ้โห 1,800 อีกแล้ว ขอดู scatter หน่อยสิ มาเข้าเหอะ โบ๊ะ ไม่เข้า ไอ้ยังได้ลุ้นอยู่ยังได้ลุ้นอยู่ อ้าวเรียบร้อยครับ scatter มาแบบนี้ก็ได้เหรอ <laughs> อ้าว10 ครั้งตรงนี้ก่อนที่เราจะล่ำลากันไปครับเพราะว่า บวกมาค่อนข้างเยอะแล้วนะ โอ้ free spin เงียบมากทุกคน โอ้ยเงียบจริง มาเธอโอ้โห2ครั้งสุดท้ายแล้วเนี่ย อ้าวสวย สวย 2,500 โอ้โหดอกเดียว ครั้งสุดท้ายมา แบบนี้ต้องได้แล้ว3,800 โอ้โหจัดหนักจริง2ดอกสุดท้ายเนี่ย 4,575 ครับผม บวกเป็นหมื่นอีกแล้วทุกคน โอเคครับผมสำหรับเกมใหม่จาก PG Slot นะจากค่าย PG Slot ที่มีชื่อว่า Wild Coaster เอ้ยผมลืมชื่อไปได้ยังไงนะลืมไม่ได้นะบวกมาทั้งสิ้น 12,000 ครับรวมกับเงินทุนอีก 1,000 เป็น 13,000 แล้วก็มีเศษ711 บาทมาด้วยโอ้ก็ถือว่าเป็นหนึ่งเกมที่ทำกำไรได้ดีเลยนะฟีเจอร์เนี่ยค่อนข้างมาบ่อย Big Win ก็บ่อยนะถ้าใครได้ดูเนี่ยก็จะรู้ว่า Big Win มาบ่อยมากเกมนี้นะครับเหมาะมากๆเลยใครที่ชอบเล่นยาวๆต่อทุนเนี่ยเหมาะมากๆกับเกมนี้นะ Wild Coaster นะจำชื่อไว้ด้วยนะครับประมาณนี้แล้วกันสำหรับเกมนี้นะครับถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ไว้ให้ช่องซีบร้าม้าลายของอัศวินนักปั่นด้วยนะครับเจอกันใหม่คลิปหน้ากันแล้วกันมาดูกันว่าผมจะพาไปเล่นเกมไหนอีกเอาไว้คราวหน้านะครับสำหรับวันนี้ลากันไปก่อนสวัสดีครับผม